นี่ อันนี้เป็นแบบวิถีชีวิตพี่น้อง
มาละแม่
ให้เพิ่นก็กว้างอยู่เด้พี่นี่เนาะเขาเขาน่าจะได้หลายอยู่
มันไม่ว่า
นี่คือการฟาดเข้าตีเข้าพี่น้องแบบวิถีชีวิตแต่โบราณกาลแต่กี้แต่ก่อนมาเนาะ แต่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็จะใช้จักรส่วนหลาย อ่า จะบ่ค่อยมีแบบว่าอันน่ะ ตีแบบนี้อยู่แล้วแต่กี้นะแต่กี้อ่าตามแถวนอกแถวนาเนี่ยเพิ่นจะเอาแหงกันเนาะ เอาแหงกันมาหลายหลายบ่อนแล้วก็บัด ฟาดมาตีแบบนี้แหละ เออหลังจากตีแล้วเพิ่นก็จะมีการวีการหยัง เนาะ อันนี้เพิ่นก็กำลังหาเริ่มตีพี่น้องหาเริ่มฟาด โอ้งามเข้างามพี่น้อง นี่เป็นแบบว่าวิถีชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ อ่าคนลาวบ่ว่าคนลาวคนอีสานแต่สมัยเมื่อก่อน อ่าแต่สมัยแต่บ่าวบุญยงยังอ่า อยู่บ้านเก่า กะจิกะจิตีแบบนี้แหละเนาะเพราะว่าจะเป็นเข้าให้อยู่เทิงภูแล้วรถก็บ่สามารถขึ้นหา หาได้เนาะแต่กี้ว่าอยู่บ้านนอกบ้านนามันจะบ่มีรถเนาะว่าความจริง บ่มีรถที่จะมาปั่น คือปัจจุบันปัจจุบันนี้อยู่ไสนี่ อ่ารถเพิ่นก็ไปฮอดไปถึงเบิดแต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ใช้รถเพิ่นยังใช้แบบวิถีชีวิตคือเก่า เนาะ จะฟาดจะตีแบบนี้นะ อยู่จุดใจกลางน้ำเตียนพี่น้องตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นจุดใจกลางน้ำเตียน จะค้อนๆมาทางเหนือเพราะว่า ไปเหนือเพิ่นก็จะเป็นปากห้อยโหนมาอยู่นี่มันอยู่จุดโซ่ดอกบัวเนาะ จุดโซ่ดอกบัว เป็นให้ของสหายทองเลี่ยนนี่เนาะ นี่
เวียนั่นว่าตีมา
พี่น้องที่รับชมอยู่ใส่ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามทางช่อง บ่าวบุญยงวิถีลาวเนาะ แล้วก็ทางเพจ วิถีชีวิตคนลาวพี่น้องก็เป็นแบบนี้แหละวิถีชีวิตคนลาวมันก็ต้องได้เฮ็ดไปนี่ พี่น้องเบิ่งคอนตอง นี่ ตัวนี้จะเป็นคอนตองที่เพิ่นเกี่ยวเข้าฟาดเข้าในตัวนี้ เพราะอยู่ใส่พี่น้องก็จะน่าจะเห็นคือกันเนาะ บ่แม่นคอนต้องตีคนเด้อบ่แม่นเด้อนี่เด้อคอนต้องตีเข้าพี่น้อง อ่า คอนต้องตีเข้าเนาะ อืม งามเขา ธรรมชาติงามหลายพี่น้องอยู่แบบอ่าวิถีชีวิตอ่าวิถีคนลาว ก็อยู่เป็นอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยโอ้โหอยู่ฝั่งนั้นเพิ่นก็กู้เข้าเนาะ เพิ่นก็กู้เข้าคือกันฝั่งนั้นที่ซูมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ อืม มันจะกู้เข้าแบบนี้ ครับพี่น้องที่รับชมอยู่ใส่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะทางช่องอ่าบ่าวบุนยงวิถีลาวของพวกเราอ่ามาฮอดนี้ก็ จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะรอติดตามคลิปต่อไปว่าอ่าบ่าวบุนยงจะอัปเดตเรื่องใดให้พี่น้องได้รับชมเนาะ อ่าขอขอบคุณขอบใจ